ชมขบวนเรือ เข้าสามแยกน้ำวนกันนะคะท่านผู้ชมสี่ห้าหัวเรือลากจูงที่เห็น เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะว่าห้าจริงไหม อ่าใครเอียงใครไหลใครเจอลูกประทะน้ำมาชมกันนะคะ โอ้โหมาแล้ว ฝั่งฝั่งซ้ายมือสามลำไหลไหลไหล น้ำเจ้าพระยาไหลแรงโอ้โหลำมือลำมือเก้าเอียงไปสักครู่หนึ่ง <laughs> วืบหนึ่ง อ่าหัวเรือลากจูงโหเข้าได้สวยขบวนนี้ สวยงามสวยงาม เรือไหลเป็นธรรมดานะคะช่วงเลี้ยวแล้วก็เชือกก็ต้องดึงเรือหนักด้วย เรียงเป็นหน้ากระดานสวยมากเลยเข้าได้สวยงามห้าหัวเรือลากจูงดึงเรือสินค้านะคะสามเรือโป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะว่ากี่เรือขนาบข้างเห็นเรือขนาบข้างด้านหน้าแล้วหนึ่งทรัพย์โสพลนัมเบอร์สิบเก้า น่าจะเป็นสองสองลำนะคะเรือขนาบข้าง โอ้ อ่าพี่กัปตันฝากมาบอกนะคะเวลาเรือดึงเรือสินค้าล้อๆหน้าแพให้ท่านผู้ชมระวังนิดนึง โอ้ พี่กัปตันโชคชัยยศนัมเบอร์เก้าบีบแตรให้นะคะขอบคุณมิตรภาพนะคะพี่พี่ชาวเรือ เอาได้สวยนะขบวนนี้อ่ามาดูเรือขนาบข้างนะคะท่านผู้ชมสองลำเรือขนาบข้างสองลำนะคะเห็นหลังคาสีน้ำเงิน ลำที่สองนะคะลำหน้านี่หลังคาสีเขียวอยู่นี่นะคะ พี่กัปตันประกาศ คุยกับพี่ฝรั่งที่อยู่เรือโป๊ะนะคะเกี่ยวกับเรื่องเชือก เตรียมความพร้อมกันอย่างดีเวลาเข้าสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิง ส่งท้ายโดยเพชรโสธร number ห้าค่ะ ขนาบข้างปลดเชือกมาแล้วดึงลำนะคะ โอ้ย เชือกลั่นเชือกลั่นไม่ได้ขาดนะคะท่านผู้ชมมันลั่น มันลั่นก็คือมันปีนกันกับไฟไว้ไฟไว้หลักเดียวกันมันหลายเส้นมาเชือกดึงตึงแล้วมันซ้อนกันอยู่ก็เลยลั่นนะคะ เรือขนาบข้างไปรับขบวนใหม่เขาจะช่วยแค่พ้นสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิง เสร็จแล้วก็จะหมดหน้าที่นะคะสามารถไปรับขบวนใหม่หรือไม่ก็พัก พักผ่อนได้ตามอัธยาศัย แล้วแต่งานค่ะ อ่านี่เรือขนาบข้างเมื่อสักครู่ลำที่หนึ่งนะคะรับโสพล number สิบเก้าปลดเชือกมาแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ